ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการกรอกข้อมูลภาษี YouTuber นะครับผมนะครับ ผมจะกรอกแบบ ประหยัดภาษีมากที่สุดนะครับ จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะให้เหลือประมาณ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผม ครับ ขั้นแรกนะครับ เราก็ต้องเข้ามาใน เว็บของ Google AdSense ก่อนนะครับผม แล้วก็เข้ามาที่เมนูเนี่ยครับ การชำระเงินนะครับ พอเรากดเข้ามาเนี่ยถ้าใครที่ยังไม่ได้กรอกข้อมูลภาษีนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ครับ ต้องการดำเนิน Creator Youtube อ่า และ Partner ทุกรายต้องส่งข้อมูลภาษีนะครับผมนะครับ ช่องนี้ก็ให้เรากดเข้าไปเลยครับ กดคำว่าจัดการข้อมูลภาษีนะครับ พอกดเข้าไปนะครับ มันก็จะขึ้น นะครับ ให้เราเลือกแบบนี้นะครับผม ข้อมูลภาษีของสหรัฐอเมริกาโปรดตรวจสอบว่าคุณได้ป้อนข้อมูลภาษีเพื่อให้ได้รับการชำระเงินคืนจาก Google การดำเนินการนี้จะใช้เวลาสักครู่นะครับ แล้วก็กรอกนะครับ เพิ่มข้อมูลภาษีนะครับ กรอกเข้าไปเลยนะครับ ครับ พอเรากดเข้ามานะครับ มันก็จะขึ้น หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ไม่ได้ล็อกอินนะครับ ก็ให้ล็อกอินเข้าไปก่อนนะครับ พอกดปุ๊บมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็เลือกนะครับผม ของเราเนี่ยเป็นบุคคลธรรมดานะครับผม ไม่ใช่นิติบุคคลนะครับ เราก็เลือก บุคคลธรรมดานะครับ กดเข้าไปเลยครับ ปุ๊บ ครับ ข้อต่อมานะครับ ก็ให้เรา ติ๊กว่าไม่นะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเราไม่ใช่เป็น อาศัยหรือว่าผู้พำนักอยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับผม แล้วก็กดไม่นะครับผม ถัดไปนะครับ อ่า ต่อมานะครับ เราก็เลือกแบบฟอร์มประเภทภาษีนะครับผม ดับเบิลยู แปด นะครับ เราต้องเลือกอันแรกเนาะ แล้วก็อันต่อมาก็เป็นเลือกประเภทของแบบฟอร์มนะครับผม ให้เราเลือกเป็นอันแรกนะครับ ดับเบิลยู แปด บี อี เอ็น นะครับผม แบบฟอร์มนี้ใช้กับบุคคลธรรมดาที่ไม่ใช่มีสัญชาติอเมริกานะครับผม แล้วเราก็กดต่อมาครับ เริ่มกรอกแบบฟอร์ม ดับเบิลยู แปด บี อี เอ็น นะครับผม กดครับ ครับ ต่อมานะครับ มันก็จะหลังจากที่เรากดปุ่ม กรอกแบบฟอร์ม มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับผม แล้วก็กรอกชื่อ นามสกุลอะไรให้เรียบร้อยเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับ ก็ ชื่อบุคคลธรรมดาที่แสดงในเอกสาร อันนี้ อันนี้เขาไม่ได้บังคับนะ เราไม่ต้องกรอกก็ได้นะครับ หัวข้อนี้นะครับ ประเทศที่เป็นพลเมืองนะครับ เราก็เลือกประเทศไทยนะครับ โอเค เลือกประเทศไทยนะครับ ปุ๊บ นะครับ ต่อมานะครับ ส่วนหมายเลข ประจำตัวผู้เสียภาษีตรงคำว่าทินนะครับ อันเนี้ยช่องทินเนี้ยให้เราใส่เลขประจำตัวประชาชนเข้าไปนะครับผมนะครับ ส่วนอันล่างเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปกรอกครับผมนะครับ ปล่อยเว้นว่างไว้ไว้ได้เลยนะครับผมครับ หลังจากที่เรากดใส่เลขที่บัตรประชาชนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผม หัวข้อต่อมาก็จะเป็นที่อยู่ครับ ให้เรากรอกที่อยู่ลงไปนะครับผมนะครับ อันไอตรงช่องตรงเนี้ยถ้าใครที่ไม่ได้ใช้ตู้ปนหรือว่าเอ่อไม่ได้ใช้เอ่อไปรษณีย์รับฝากอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องไปติ๊กอะไรนะครับผม ถ้าติ๊กก็ต้องไปกรอกเพิ่มอีกนะครับผม อันนี้ก็คือเราจะกรอกที่อยู่ลงไปที่บรรทัดที่หนึ่งอันนี้นะครับ ถ้าไม่พอก็ต่อที่สองได้นะครับผม ชานเมืองเนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับเป็น แขวงนะครับ เป็นแขวงให้ใส่แขวงเข้าไปนะครับ แขวง เมืองเนี่ยก็เป็นอำเภอนะครับ แขวงหรือเขตก็ให้ใส่ชานเมืองนะครับผม ส่วนเมืองเนี่ยก็ให้ใส่เป็นอำเภอนะครับผมนะครับ แล้วก็มีจังหวัดนะครับ แล้วก็เลือกจังหวัดครับ อย่างนี้เป็นกรุงเทพอย่างเงี้ย แล้วก็รหัสไปรษณีย์อะไรก็กรอกให้ครบถ้วนนะครับผมนะครับ แล้วก็ที่อยู่จัดส่งอันนี้เราก็ติ๊กเลยครับ ที่อยู่จัดส่งเป็นที่อยู่เดียวกับ ที่อยู่อาศัยถาวร แล้วก็ติ๊กตรงนี้ครับ แค่นี้เองครับ มันก็จะได้ไม่ต้องไปกรอกซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับผมนะครับ ครับ หลังจากที่เรากดถัดมาจากเมนูเมื่อสักครู่นะครับ มันก็จะขึ้นแบบฟอร์มภาษีนะครับผมนะครับ ก็จะขึ้นรายละเอียดเมื่อกี้ที่เราได้พิมพ์ลงไปแล้วก็ตรวจสอบให้ถูกต้องก่อนนะครับ ตามตามรายละเอียดตามนี้นะครับครับ ต่อมานะครับ ข้อที่สามเนี่ยสนธิสัญญาทางภาษีนะครับ ก็ให้เราติ๊กคำว่าใช่นะครับผมนะครับ อันอันบนเราก็ติ๊กออกมานะครับ ผมให้เราเลือกอันล่างเนาะคำว่าใช่ แล้วก็ให้เราเลือกประเทศครับ เป็นประเทศไทยนะครับ เลือกประเทศไทยเนาะตามนี้ครับ ประเทศไทย โอเคนะครับ แล้วก็ให้ติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมอันนี้ด้วยนะครับผม ช่องที่เขียนว่าผู้พำนับของประเทศที่อ้างสิทธิ์ตามสนธิสัญญานะครับผมนะครับ ครับ หลังจากที่เราเลือกประเทศเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หัวข้อต่อมาก็จะเป็นเงื่อนไขและอัตราพิเศษนะครับผมนะครับ ช่องแรกเนี่ยเป็นบริการแล้วก็มีวงเล็บ Adsense นะครับ ให้เราเลือกนะครับผมนะครับ ติ๊กเครื่องหมายถูกแล้วก็เลือกบทบัญญัติข้อที่เจ็ดวรรคหนึ่งนะครับ แล้วก็อัตรา ที่เราจะลดนะครับ อัตราอัตราลดของเรานะครับ ก็ได้เลือกเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะได้ถูกหน่อยนะครับผม แล้วก็ติ๊กตรงนี้ครับปุ๊บ นะครับ กดยืนยันอีกทีนึงนะครับผม แล้วก็กดเรื่องภาพยนตร์นะครับผม Youtube Google Play นะครับผม ก็เลือกเป็นข้อบัญญัติ สิบสอง วรรค สอง เอ นะครับผม แล้วเลือกจาก สามสิบ เนี่ย ให้กลายเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ แทนนะครับผม นะครับ แล้วก็ติ๊ก ยืนยันอีกครั้งนะครับ ต่อมานะครับ ลิขสิทธิ์อื่นๆ Youtube Google Play นะครับ ก็เลือกเหมือนกันครับ แล้วก็เลือกภาษีหักหน้าที่จ่ายเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม จะได้ถูกหน่อยนะครับ ครับ หลังจากเราติ๊กทั้งหมดแล้วก็ให้กดถัดไปนะครับผม เอกสารตัวอย่างขึ้นมานะครับ ครับ หน้านี้ก็จะเป็นรายละเอียดที่เรากรอกมาทั้งหมดนะครับผมนะครับ ก็ลองดูรายละเอียดว่าถูกต้องไหมนะครับผมนะครับ ต่อมาก็ให้เรากดยืนยันนะครับ ว่าเอกสารที่เราที่เราได้กรอกมาเมื่อสักครู่นี้นะเป็นข้อมูลที่เป็นความจริงแล้วก็ถูกต้องนะครับ แล้วก็กดถัดไปอีกครั้งนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างเอกสารนะครับผม ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น หนังสือรับรองนะครับผมนะครับ ครับ บรรทัดต่อมาก็ให้เราทำการพิมพ์ชื่อนะครับ ก็คือเซ็นชื่อนั่นแหละครับผม เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ แล้วก็ให้ติ๊ก ก็ให้เราติ๊กช่องนี้นะครับผม แค่นั้นเองก็เสร็จเรียบร้อยก็กดถัดไปได้เลยนะครับผม ครับ ต่อมาก็เป็นหัวข้อที่หกนะครับ ก็เขาจะถาม เหมือนกับสำรวจเราอะว่าเราอยู่ใน เอ่อเป็นบุคคลธรรมดา หรือว่าเป็นคนในสหรัฐอเมริกา หรือว่าอยู่ในสหรัฐอเมริกาหรือไม่นะครับ แล้วก็แล้วก็กดยืนยันนะครับผม ครับต่อมาในส่วนของช่องตรงนี้นะครับผมถ้าเราเป็นผู้เปิดใหม่ๆยังไม่เคยได้รับเงินหรือว่ายังไม่เคยได้มีการโอนเงินจากช่อง Youtube เลยก็ให้เรากดที่ช่องตรงนี้ได้เลยนะครับผม ครับแต่ถ้าเราเคยได้รับเงินจาก Google แล้วนะครับให้เรามาติ๊กที่ช่องด้านล่างตรงนี้นะครับ ครับต่อมานะครับก็ให้เรากด ยืนยันในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับผมส่วนช่องด้านล่างเนี่ยเขาไม่ได้บังคับเนาะเราก็กดต่อต่อไปได้เลยนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เราได้กรอกไปเมื่อสักครู่นี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับผมนะครับจะเห็นได้ว่านะครับภาษีเนี่ยมันลดไปถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับถ้าเราไม่กรอกเนี่ยมันจะเป็น สามสิบ นะครับผมหรือไม่ก็ยี่สิบสี่นะครับแล้วก็บริการอื่นๆของเขาเนี่ยจะเหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ครับเท่านี้เองนะครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วสำหรับวิธีการกรอกข้อมูลภาษีนะครับผมนะครับก็ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่มีช่อง Youtube นะครับแล้วก็หรือว่าจะได้รับเงินจาก Youtube เนี่ยก็ควรจะรีบกรอกนะครับเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยในรอบเดียวต่อไปเขาจะหักถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมถ้าเราไม่กรอกเนาะถ้าเรากรอกแล้วก็อาจจะถูกลงมานิดนึงนะครับผมเหลืออาจจะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะครับผมก็ยังไงก็ฝากกดติดตาม Channel Phone Story ไว้สักนิดนึงนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆไม่มากก็น้อยนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ